สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตุ้มอีกแล้วนะคะ กับช่องไทพังโคนนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านลาบก้อยนะคะ น่าจะเป็นครัวริมทุ่งเหรอมั้งเพราะว่าครัวว่าติดทุ่งนานะคะ แล้วกับบรรยากาศ ด้านหลังเนาะเป็น เส้นสกล อุดรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้านพิกัดอยู่บ้านม่วงไข่ม่วงไข่พันนานะคะก่อนจะฮอดแยกหนองโดกเนาะที่จะเข้าพรรณานิคม ผู้ใดมาทางสกลนครนะคะอยู่ฝั่งซ้ายมือร้านบรรยากาศดีมากแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอาหารเพิ่นเป็นอาหารรสชาติแบบอีสานแท้ๆผู้ใดอยากซิมรสชาติลาบก้อยของสกลนครแท้ๆนะมาเลยร้านเนี้ย ก่อนจะฮอดโรงเรียนบ้านม่วงไข่นะคะ แวะมาได้ ตอนนี้ตุ้มสั่งไปแล้วสั่งไปสามอย่าง ที่แน่ๆลาบก้อยและกะแกงอ่อมนะคะมาต้องสั่งสามอย่างนี้เลยเพราะตุ้มมาประจำมาหลายครั้งมากเอาเป็นว่า รอชมรอชิมกันเลยนะคะว่าจะแซ่บหรือบ่แซ่บ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือลาบสุกหรือว่าก้อยสุกนะคะ บักใหญ่เลย ส่วนอันนี้คือ
ตกเด็ก
ซกเล็ก ซกเล็กแต่ตุ้มบ่กินนะคะตุ้มบ่สู้ กินบ่เป็น ส่วนอันนี้นะคะก็คือแกงอ่อม บ่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า
อ่อมขาลาย
อ่อมขาลายนะคะ แซ่บๆเลยมาค่ะทุกคนมากินนำกันแซ่บๆนะคะ แล้วก็อันนี้ กระติบข้าว กระติบข้าวบักใหญ่เลย มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
ผักกับก็มี
ส่วนอันนี้ผักกับนะคะ ผักกับก็มี มะเขือ มะแตง และก็โหระพา เด็ดเด็ดเด็ดคำแรก มาค่ะ ขออนุญาตใส่หมวกของเขานะคะ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวบรรยากาศริมทุ่งนะคะ อืม ลูกโดด โอ้ยแมงมี่ แมงมี่ตอม มาค่ะทุกคน อืม ร้านนี้บ่เคยผิดหวังนะคะ เด็ดอีหลี อาหารอีสานกินยามใดก็แซ่บนะคะ อันนี้เป็นงัวกี้ใช่ไหม
อืม
ของร้านนี้รับประกันว่าเป็นงัวงัวงัวกี้ งัวกี้หรืองัวกี้
เมื่อกี้
งัวกี้แท้นะคะ
เรื่องงูขุนงูใหญ่ งูลาด
คือถ้างัวเนี่ย ถ้าจะเอามาลาบมาก้อยมาเฮ็ดแบบอาหารอีสานเนี่ย ต้องเป็นงัวลาดงัวกี งัวที่มันบ่แทรกหลายอะ เนื้อมันจะแซ่บ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นงัวขุนที่แบบขึ้นชื่อของสกลนครนะ อันนั้นน่ะ เอาไปย่าง เอาไปเฮ็ดสเต็กเนาะ ไปเฮ็ดสเต็กไปย่างจั่งซี้ ที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันมันจะแทรก เนื้อมันจะนุ่มเวลาเราย่างน่ะ
หมูสามชั้น
แม่น แต่ถ้าเราเอามาแบบมาลาบมาอันนี้แบบบานๆน่ะ มันมันหลายมันจะมันจะบ่ค่อยแซ่บนะคะ คนสกลแท้ๆอ่ะ เขาจะชอบกินงัวงัวลาดงัวกีเขาเนี่ยแหละ แห้งแบบยำยำเป็นบุญเป็นงานเนาะ โดยเฉพาะคนพังโคน คนพังโคนเนี่ยต้อง เขาจะจะมีร้านประจำเนาะที่เป็นโรงเชือดอะ จะรู้เลยนะคะว่าร้านใดที่เป็นเนื้องัวลาดงัวกีแท้ ร้านใดที่แบบรับเนื้องัวขุน เพราะว่าเนื้องัวขุนเนี่ยมันจะมีมีหลายเกรด เกรดที่เขาแบบบ่ได้คัดแล้วเหลือที่เขาคัดส่งส่งห้างส่งโรงแรมส่งอันเนี้ยที่เป็นเกรด A เกรดอันนั้นของเขาเจ้านะ มันก็จะมีพวกเนื้อเศษเนื้อหยังสิเขาก็จะมาขายให้ตามพ่อค้าแม่ค้าร้านร้านลาบร้านอันนี้เนาะค่ะ ก็จะมาเฮ็ดต้มเฮ็ดหยังผสมจั่งซี้ เพราะว่าเนื้อนะมันจะถูกกว่า แต่ถ้าเป็นเนื้องัวงัวลาดงัวกีแท้ๆนะโอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะกิโลละสามร้อย สามร้อยกว่า ร้านนี้ต้องมาประจำนะคะ มาตอนไหนก็ไม่เคยผิดหวังเลย อ้อมค่ะ อืมรสจัดมาก ปั้นข้าวเหนียว คุยมันเนี่ยอืม สุดยอดค่ะ ร้านนี้แซ่บราคาก็บ่แพง รู้สึกจะย่างละหกสิบบาทหรือเปล่า
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ คันมาจากสกลก็คือ ก่อนจะเข้าพนาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก่อนฮอดแยกบ้านหนองดูก ติดกับโรงเรียนบ้านม่วงไข่เลย
โอ้ เด็ด
ช่วงนี้ยามดำนา ทางใดฝนตกดีได้น้ำ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะ ทางบ้านตุ้มมาฝนทิ้งช่วงอีกละ ตกช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ ช่วงนี้ก็เริ่มจะทิ้งช่วงเริ่มจะฮ้อนติดต่อกัน บางหม่องก็ยังพอมีน้ำอยู่นะคะ แต่บางหม่องก็ ฝนบ่ฮอดจั่งซี้ก็ แห้งแล้วนะคะ ช่วงนี้ดำไร่ดำนาเด้เนาะ
เรียกเก่งว่าแล้ว
<laughs> ยัง แซ่บ มื้อนี้มีโปรแกรมหลายทางนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะว่าสิพาไปเลาะไส แต่ก่อนอื่นต้อง จัดก้อยก่อนค่ะมื้อนี้น่ะ รสจัดมาก สมกับขี้โม้ไว้ก่อน อืม
ดูรถกัน
<laughs> บ่รู้ ร้อนร้อนปะทะกับความเผ็ดบ่ให้ว่า ช่วงนี้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นแถวแถวพันนาออกมาเนี่ย จะเห็นเขาเจ้าแบบวุ่นวายกันแน่นิดนึงเนาะค่ะ เขากำลังปรับถนนเฮ็ดถนน เห็นว่ามื้ออื่นก็มีรับเสด็จด้วยนะคะ การเดินทางก็สิบ่ค่อยสะดวกปานใด เพราะว่าตั้งยาวมาตั้งแต่สว่างแล้วนะคะ เขาปรับถนนเฮ็ดถนน เป็นจุดเป็นจุด แต่ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยโอ้บ่ให้เว้า แต่ว่าถ้าเขาปรับเขาหยังเรียบร้อยเลยก็ต่อไปนี่ก็เดินทางจากสกลนครฮอดอุดรธานีแบบสบายเลยอะ เพราะถนนปรับเป็นสี่เลนนะคะก็กว้างขึ้นสะดวกขึ้นเนาะสุดยอดค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน จังไหนเนาะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ โดยเฉพาะมื้อนี้ตุ้มมีหลายที่เนาะที่จะไป จังไหนกะรอชมกันเบิ่งนะคะ ว่าจะพาไปไสแน่ ไปกินไปเล่นไปเลาะไปเที่ยวก็ตามประสาตุ้มนะคะบ่มีอิหยังที่ตายโตสบายสบาย อาจจะมีคลิปไปเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลา บางเทื่อก็พาไปเที่ยว บางเทื่อก็พาไปกินนะคะ เป็นอีหยังที่ <laughs> เห็นง่ายๆ พบเจอง่ายๆ ในพังโคนก็จะพยายามไปเบิ่งไปชมนะคะบ่ฟิกให้เจ้าของว่าจะต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เอาแบบสบายๆนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันนำเด้อ ไปละค่ะ มื้อนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ